ตรงนี้รถมาเห็นไหม มากันเป็นแถวแล้วมานี่เดี๋ยวรถเร็ว เห็นไหมตรงนี้มาตรงกลางนี่เดี๋ยวรถมา ไปเลยเดี๋ยวรถมา ไปลูกเร็ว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  อ่ะ ตั้งอ่ะ ไปเดี๋ยวรถมา ไป เร็วเร็วสิ เอาพวกมาแล้วน่ะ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  พวกมาแล้วนั่น มาเร็วเร็ว อ่ะแดงมาเร็วเร็ว อ่ะแดงมาเร็วเร็ว ไป อ่ะไปแล้ว น่าเกี่ยวมา มาจากไหนแล้วเนี่ยเราล่ะรู้จักวิ่งมาห้าก็เหมือนกันอ่ะไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ยอ่ะ คนนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ยา อ้าวโบห่วงอีก มาลูกมาเอามาเอา เอา ไม่เคยเห็นเลยมาใครมาเอามา ไอ้นี่ห่วงเขาอีก มาลูกมา เออนิ่งมาเอารับข้าวกับข้าวไม่เคยเห็นหน้ามัน นี่ มันมีปอกคอนะ มีไหมนี่ ไม่มีมันมันวิ่ง ไม่มีทำไมวิ่งออกมาจากบ้านนู้นนะอ่ะเร็วๆไปทางนู้นไป อ่ะ ไปเลย อ่ะ ไป อ่ะ เร็ว อ้าวให้ก็กินตรงนี้เลย รถเหยียบแน่ กินตรงนี้ไม่ได้ กินตรงนี้ไม่ได้ไปกินตรงนู้นไปไปนี่ มา มานี่มา กินข้างทางได้ยังไงล่ะเขาเหยียบเอา อ่ะ ไม่ห่วงนะโบ้ไม่ห่วงนะ นั่นไม่อีกแล้ววิ่งตามมาเนี่ย อ้าว แล้วไปอยู่ไหนมาล่ะโอ้ยแม่ก็ไม่เห็นมึง ฮะ อยู่ไหนมา มันไปอยู่ไหนมาล่ะแม่ไม่เห็นล่ะอ่ะ ไปเลย ไอ้นั่นไม่กล้ามาเห็นไอ้นี้มา หลบหลบทางหน่อยหลบหลบทางหน่อย ไอ้แดง รถมา ไม่ไปแล้วนะ กินไม่ห่างทางเลยนี่มาเอาออกข้างทางก่อน เนี่ย ให้ตรงไหนก็กินตรงนั้นไม่ได้หรอกรถเหยียบตายเลยเขาด่าเอามา มานี่อ่ะปึ๊บ ไป ไปกินข้างในเลย ไปเร็ว ไป ฝนมาตามหลังแล้ว แม่วิ่งตามมา ในกระจก หัวลอยลอย